มาค่ะ วันนี้จะพามาดูฮวงจุ้ยที่อยู่แบบอยู่ตั้งแต่ แต่เล็กแต่น้อยนะคะ เอามา อันนี้ให้ดูของจริงเลยนะคะ ความเรียวมากนะ อันนี้ที่เห็นนะคะ อันนี้จะมาให้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ เห็นอันนี้ไหม เสาที่ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ทำนายได้เลย บ้านหลังนี้คือคนที่อยู่เป็นเจ้าบ้านอะไรเงี้ย เขาก็จะ เคร่ง มีระเบียบวินัยสูงนะคะ ก็คือแม่ของดิฉันเองนะคะ <laughs> คือแบบว่า เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์เลขที่บ้านนิดนึงเนาะ อ่า อ่ะ เอาให้ดูเลย อันนี้เป็นบ้านแบบอยู่แต่เล็กแต่น้อยนะคะ เป็นแบบบ้านในโครงการเนาะ เป็นสามห้องนอน จะให้ดูอันนี้โดยรวมนะคะ ถ้าที่ดินวางแบบนี้เนาะ ถ้าที่ดินวางแบบนี้ อ่า ก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะแพนกล้องออกไปก่อนนะคะ จริงๆไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยวางฮวงจุ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นน้ำพุ จริงๆอันนี้เป็นน้ำพุนะ แต่ว่ามันเปลืองไฟ เราก็เลยปิดเลย พอมันไม่เปิดมันก็ส่งผลกระทบแน่นอนนะคะ แล้วมันรุงรังแบบนี้ไม่โอเค ถ้ามองมุมแบบนี้ คือด้านนี้คือขาด ด้านสี่ สี่คือในเรื่องของการเงินนะคะ อ่า สองในเรื่องของความรัก ความรักนี่คือ แบบเหมือนแหว่งเข้าไปลึกมากนะ นี่เห็นไหม อ่า อันนี้คือคือวางวางตามเก้าช่องของฮวงจุ้ยนะคะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆแล้วกันเนาะ อันนี้ทำนายได้เลยว่าเป็นคุณคือบ้านนี้มีกฎเกณฑ์เยอะมาก อันนี้จริงค่ะ บ้านหลังนี้กฎเกณฑ์เยอะก็เพราะว่าด้วยด้วยคุณแม่เป็นข้าราชการเนาะ เป็นคนที่มีระเบียบสูงมาก อ่า แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยการเงินจะพร่อง สมมุติเราเราควรจะได้เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะอ่า ถ้าอยู่บ้านหลังนี้เป็นนานๆ มันก็จะทำให้เราแบบมีเหตุต้องเสียเงิน หรือมันมันไม่ได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือว่าได้มาก็คือต้องออกไปทันที อ่า มุมสี่จะมีแท้งน้ำ อันนี้จะเป็นธาตุ อ่า ธาตุไฟ ธาตุไม้ จะเป็นธาตุไม้ อ่า อันนี้วางได้ถูกมาก คือเงินเข้ามาบ้านหลังนี้อยู่แล้วเงินเข้าจริงนะคะ แต่ด้านตำแหน่งสองเนี่ยมีน้ำเหมือนกัน จะเห็นก๊อกน้ำ ไม่รู้เห็นไหมนะ อ่า มันจะมีโซนนั้นจะเป็นก๊อกน้ำนะ อันนี้จะบอกว่ามีความเรียวตรงที่ว่าพอเราเรียนแล้วเราเรามองภาพเราออกนี่คือประสบการณ์จริงนะคะ ที่ถ่ายให้ดู ว่าเอ้ย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้หรอที่ทำให้เราเจอนะคะ และที่สำคัญมีหมาสองตัวด้วยตรงนี้อยู่มากับอีฟนานมากแล้วนะคะอู้น่าจะเกือบยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี อ่า ชื่อพี่แบงค์น่ารักไหม การเลี้ยงหมาหรือว่าสัตว์เนี่ยต้องทำความสะอาดดีๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยไม่ดีเหมือนกันเนาะ อันนี้อยากจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ย ถ้าเรารู้สิ่งที่มัน มัน มันทำให้ทุกอย่าง drop เราก็แก้ไข อ่า แค่นั้นเอง คือบางอย่างอ่ะ เราซื้อแล้วเนาะ บ้านอ่ะมันซื้อแล้ว แต่คุณลองสังเกตก็ได้ว่าถ้ามันอยู่ผิดทิศผิดทางอะไรเงี้ย มันจะทำให้คุณเจอปัญหา อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ในยุคปัจจุบันเลย คุณสังเกตก็ได้คนส่งบ้านไม่ไหว ถูกธนาคารยึดเยอะมาก นอกจากสิ่งแรกที่คุณจะทำได้โดยที่ไม่ต้องดูฮวงจุ้ยนะ บ้านต้องสะอาดนะ สะอาดในที่นี้คือจัดให้มันเป็นระเบียบอะค่ะ คือเข้ามาเนี่ยหน้าหน้าบ้านแบบนี้ถือว่าโล่งนะ แต่ว่ามันมันมีสัตว์มันก็เลยจะต้องเป็นประมาณ อันนี้ถือถือว่าโล่งนะคะ ไม่ได้สกปรก แต่คำว่าสกปรกของทางฮวงจุ้ยคือ โอ้โห เดินไม่ได้เลย คือเข้าบ้านนึกว่าขยะอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นที่สะอาดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะยังแบบ วางมั่วตัวถั่วเขียวอยู่นะคะ อ่า อันนี้ก็คือตามหลักของฮวงจุ้ยเนาะที่เห็นพัดลมตรงนี้ อ่า เพราะว่าเราเราต้องการที่ลม อันนี้เกิดจากซินแสมาดูแล้วนะ แต่ที่แม่อีฟอธิบายให้ฟังตอนนี้คือ อันนี้แม่อีฟเรียนเอง ทำความเข้าใจแล้วก็มาแชร์และแบ่งปันต่อให้ลูกค้านะคะ แล้วที่สำคัญทิศเนี้ยเป็นทิศตะวันออก เป็นทิศที่เป็นทิศร่ำเป็นเป็นทิศที่ดีของมีฟละกันอ่าอันนี้ยังยังไม่ใช่ทิศร่ำรวยนะเป็นทิศที่ดีค่ะนะคะก็จริงๆนะตั้งแต่อยู่บ้านเนี้ยไม่แทบไม่เคยมีเรื่องเลยมีแค่ปัญหาเรื่องเงินกับความรัก <laughs> แต่มันแก้ได้นะทุกคนทุกอย่างมันอยู่ไปพร้อมกันชะตาฟ้าชะตาดินแล้วก็ชะตาคนหรือว่าชะตามนุษย์นะคะ อ่าเดี๋ยวจะมีให้อีกหลาย ๆ บ้าน เดี๋ยวถ้าจะมีเวลาจะมาอัดบ้านนี้ให้ดูว่าเอ๊ะตั้งแต่อยู่แล้วชีวิตฉันเป็นยังไง คือทำไมถึงมาอัดให้ดูความเรียวแบบนี้ เพราะฮวงจุ้ยเป็นสถิติ แล้วพอเราเรียนเราเราก็เลยอ๋อเพิ่งถึงบางอ้อว่า อ๋ออ๋อที่ชีวิตฉันเจอแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งส่วนมาจากบ้านที่ฉันเป็นฮวงจุ้ยแบบนี้เนี่ยค่ะ อ่าโอเคนะทุกคน